ครับอาจารย์ครับวันนี้ขออนุญาตพูดถึงเรื่องการตัดเกรดโดยใช้ระบบ นะครับ ซึ่ง ผมจะขอพูดเรื่องของการเข้าระบบแล้วก็การใช้งานระบบนะครับ ซึ่งเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเรามีคะแนน ดิบของนักศึกษาอยู่บ้างแล้วนะครับ คะแนนดิบของนักศึกษานะครับ อาจารย์จะเก็บโดยใช้กระดาษหรือว่า ใช้ Excel หรือโปรแกรม อื่นใดก็ได้นะครับ ซึ่งจะต้องรวมคะแนนมาเป็น 100 คะแนนนะครับทีนี้อาจารย์จะมีช่อง กี่ช่องก็ได้นะครับ แต่ว่าในทางที่เราจะเอาไปเข้าระบบ เราจะต้องยุบรวมช่องต่างๆนะครับ ให้เหลืออย่างน้อยนะครับ ก็ต้อง 3 ช่องนะครับ ตามเกณฑ์ประเมินที่เราอธิบายกันไป อาจจะต้องมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ ครับสำหรับ การเข้าระบบนะครับ อาจารย์ก็เหมือนเดิมครับไปที่ Google แล้วก็เรียกวิทยาลัย ชุมชนสมุทรสาครนะครับ หรือว่าจะไปที่ www.smkcc.ac.th ก็ได้ ครับแล้วก็เข้าไปที่ ระบบงานทะเบียน ครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเข้าสู่ระบบโดย password ของ username password ของอาจารย์นะครับ เลือกวิทยาลัยชุมชนนะครับ ก็ขออนุญาตเข้าเป็น user อันนี้นะครับ แล้วก็ password ก็วันเดือนปีเกิดของอาจารย์นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะไปที่เมนูด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือ ต้อง เปลี่ยนสิทธิ์เป็นสิทธิ์อาจารย์ก่อนนะครับ แต่ถ้าอาจารย์อาจจะมี หน้าที่เป็นอาจารย์อย่างเดียวก็จะมีปุ่มเดียวนะครับ ไม่มีเยอะเหมือนผมนี่ ก็ เมื่อเป็นอาจารย์แล้วก็ไปด้านซ้ายครับ ดูที่ ระบบบริการอาจารย์ผู้สอน นะครับ แล้วก็ตรง บันทึกคะแนนและเกรด นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรายวิชาที่อาจารย์เคยสอนมาแล้วนะครับ หรือถ้าเป็นอาจารย์ใหม่ก็อาจจะมีแค่ 1 วิชาหรือ 2 วิชานะครับ ตรงนี้ นะครับ ให้อาจารย์เลือกคลิกไป ห้องเรียนที่อาจารย์ มีคะแนนอยู่นะครับ มีคะแนนดิบอยู่นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะต้องกรุ๊ป คะแนนดิบเหล่านี้นะครับให้เป็นไปตามช่องตาม แนวปฏิบัติ การประเมินผลและวัดผลนะครับปี 2563 นะครับ ซึ่งผมจะพูดรวมๆไปในขั้นตอนนี้เลยก่อนนะครับ ครับก็เลือกห้องนะครับก็คือไปที่ดินสอนะครับกำหนดการคิดคะแนนอะไรต่างๆ ก็ขออนุญาต ไปตรง นี้เลยนะครับเอาห้องที่ ก็จะมีชื่อนักศึกษาแล้วก็มีช่องรวมคะแนนก่อนอื่นอาจารย์ต้องแบ่งคะแนน100คะแนนเนี่ย ให้เป็น ช่องช่องสกอร์นะครับ สำหรับช่องแรกนะครับ ที่ทางวิทยาลัยกำหนดนะจะต้องเป็น คะแนนจิตพิสัยเท่านั้นนะครับ คะแนนจิตพิสัย นะครับจะต้องอยู่ช่องแรกนะครับ แล้วก็ ช่องสุดท้ายนะครับช่องสุดท้ายก่อนรวมคะแนนเนี่ยจะต้องเป็นคะแนน สอบปลายภาคนะครับส่วนตรงกลางนี้อาจารย์จะมี2อีก1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่องก็ได้ทั้งสิ้นนะครับ นี่ การกำหนดเนี่ยจิตพิสัยเนี่ยต้องไม่เกิน10คะแนนนะครับส่วนคะแนนปลายภาคนะครับช่องสุดท้ายเนี่ย เขากำหนดว่าจะต้องนะครับไม่ต่ำกว่า30คะแนน ดังนั้นผมกำหนดเป็น35คะแนนเนี่ยก็ได้นะครับ ดูจากเกณฑ์ ตรงนี้นะครับเกณฑ์ตรงนี้ ในแนวปฏิบัตินะครับ สัดส่วนคะแนนนะครับขออนุญาตอาจจะมึนหน่อยนะครับ เนี่ยครับกำหนดให้มีคะแนนจิตพิสัย10คะแนนนะครับส่วนช่องตรงกลางนะครับก็คือ 9.1.1 ถึง 9.1.6 เนี่ย อาจจะเป็น ทดสอบชิ้นงานโครงงาน นะครับกระบวนการกลุ่มหรือการใช้เทคโนโลยีเนี่ยนะครับ รวมกันแล้วก็จะต้อง ไม่เกิน60นะครับเพราะว่าคะแนนปลายภาคเนี่ยจะต้องไม่น้อยกว่าร้อยละ30นี่เรามากำหนดคะแนนในระบบกันนะครับ ก็ให้ อาจารย์นะครับเพิ่มข้อมูลวิธีคิดคะแนน แล้วก็เลือกนี่นะครับ เลือกทดสอบย่อยอันนี้คือเป็นชื่อช่องเฉยๆนะครับเป็นช่องที่1นะครับเป็นช่องที่1ภาษาไทยก็คือ จิตพิสัยนะครับ ไม่ต้องพิมพ์คำว่าคะแนน ครับภาษาอังกฤษก็จะเป็นเลข1ไปเลยก็ได้นะครับ ก็หมายช่องที่1คะแนนเต็มต้อง10นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ10ทีนี้ ตรงคะแนนจิตพิสัยเนี่ย นะครับอาจารย์ต้องกลับไปดูที่มหอ2นะครับ ซึ่งจะมี จุดดำจุดขาว นะครับ ให้ ปกติแล้วเราจะเน้นที่จุดดำนะครับแต่ว่าเนื่องจากคะแนนจิตวิสัยเนี่ย มักจะอยู่ในช่องคุณธรรม ถ้าเรามีจุดขาวสัก1จุดก็อาจจะใส่ วงเล็บด้วยนะครับ 1.1 ใส่เข้าไปเลยนะครับ ไม่มีจุดดำก็ใส่ได้นะครับแต่ขอให้มีจุดขาวอาจจะเป็น ท่านอื่นอาจจะได้รับผิดชอบ 1.2 หรือ 1.3 นะครับหรือ อาจจะใส่ 4.1 อะไรอันนี้ก็ได้นะครับเพราะตรงนี้จะมีความหมายนะครับมีความหมายซึ่งผมจะทำอีกคลิปหนึ่ง นี้ผมก็ต้องใส่ 1.1 นะครับที่วงเล็บต่อท้ายนี้ด้วยตรงนี้เลยนะครับ 1.1 เป็น 10 คะแนนเลยนะครับเป็นความรับผิดชอบ ซึ่งครูอาจารย์นะครับอาจจะวัดจากการเข้าชั้นเรียนอะไรก็ได้ นะครับเป็นสิทธิ์ของอาจารย์ต่อไปครับช่องที่2ก็กำหนดการคิดคะแนน เนื่องจาก นะครับ ช่องสุดท้ายนั้นจะเป็น คะแนน ปลายภาคใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นช่องที่2เนี่ย ก็อาจจะเป็นคะแนน ทดสอบนะครับอันนี้การทดสอบเนี่ย ก็อาจจะเป็นการทดสอบประจำสัปดาห์หรือสอบกลางภาค ก็ขอให้รวมคะแนนย่อยๆนะครับเป็นการทดสอบหมดเลย ครับ ผมก็เลยนะครับจะใช้ คะแนนทดสอบนะครับ จากตรงนี้นะครับจากหลายช่องจาก สองช่องตรงกลางเนี่ยนะครับ เอามาปรับคะแนนใหม่นะครับเป็นคะแนน ทดสอบของผมเอาแค่10คะแนน นะครับนั้นทดสอบผม10คะแนนก็คือ เอาเป็นการ แข่งทักษะก็แล้วกันนะครับแข่งทักษะ ผมก็จะเอาช่องแข่งทักษะเนี่ยแปลเป็น10คะแนน ใช่ไหมเนี่ย อ๋อขออภัยครับ ช่องสอบกลางภาคนะครับช่องสอบกลางภาคนะครับ เนื่องจาก อันนี้เป็นคะแนนดิบผมนะครับจริงๆแล้ว15ใช่ไหมครับจริงๆแล้ว15แต่ว่า ผมจะเอาไปหยอดในระบบเนี่ยผมก็รู้สึกว่าคะแนน15เนี่ย นักศึกษาได้น้อยนะครับก็เลยปรับเป็น10คะแนนอันนี้ก็เป็นการปรับได้นะครับปรับได้ เพราะนั้น ก็ใช้ทดสอบเอาแค่10คะแนน นะครับ ก็คือใช้คำว่าทดสอบเลยนะครับ นี้การทดสอบเนี่ย ก็จะอยู่ใน ความรับผิดชอบด้านไหนล่ะนะครับ ทดสอบก็จะอยู่ในเรื่องของความรู้นะครับก็เป็น 1.2 1. 2.1 2.2 นะครับแล้วก็มี 5.1 ด้วย นะครับการวิเคราะห์เชิงตัวเลข เรามันจะไม่มีคำว่าย่อยแล้วนะครับเหลือแค่ทดสอบอย่างเดียว ครับ ก็ใส่เลยครับ 2.1 นะครับอันนี้เป็นจุดดำถือว่าเราได้ใส่แล้วนะครับ เพราะว่าความรู้เนี่ยก็จะวัดที่ทดสอบนะครับ แต่อย่าใส่สอบกลางภาคนะครับ ไม่ควรใส่เยอะนะครับว่าอันนี้เราทดสอบกันมาล้วนๆเลย นะครับ ก็เป็นช่องที่2นะครับคะแนนเต็ม10คะแนน คิดเป็น 10% นะครับบันทึก ช่องที่3นะครับช่องที่3ก็คือ เป็นคะแนนชิ้นงานนะครับคะแนนชิ้นงาน ผมก็ขออนุญาตดูนะครับคะแนนชิ้นงาน ก็ มี ผมเปลี่ยนจากโครงงานเป็นชิ้นงานนะครับ 3.3 นะครับเป็นทักษะทางปัญญา 3.3 นะครับ สามารถวิเคราะห์ประเด็นปัญหาทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศได้นะครับอันนี้ผมก็เอามาจากมคอ2นะครับที่เขากำหนดให้ ก็คือ 3.3 เอาแค่ เป็นงานใหญ่นะครับช่องที่3คะแนนเต็ม45คะแนน บันทึกไปนะครับแล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับ35คะแนน ก็คือคะแนนปลายภาคนะครับไม่ต้องมีคำว่าสอบปลายภาคแล้วนะครับ ใช้คำว่าปลายภาคเฉยๆนะครับอันนี้ ผมก็ ต้องดูนะครับว่าปลายภาคนั้นก็จะมี 2.1 2.2 นะครับ ในตัวคะแนนดิบของผมนะครับก็ ใช้สอบ ภาคข้อเขียน10คะแนนแล้วก็สอบปฏิบัติ25คะแนนนะครับ อาจจะผมสอบวันสุดท้ายนะครับก็รวมเป็นสอบปลายภาคเป็นการรวมช่อง เพราะนั้นก็ ใส่ก่อนนะครับ 2.1 มันก็คือเป็นการวัดความรู้ ทีหนึ่งนะครับ 2.2 เพราะฉะนั้นวัดความรู้ก็ไม่ใช่น้อยครับก็คือ35บวกกับ10นอกนั้นก็จะเป็นชิ้นงาน ในระหว่างที่ ทำการเรียนการสอน ช่องที่4นะครับก็คะแนนเต็ม35 อาจารย์ก็ต้องไม่ต่ำกว่า 30นะบันทึก เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องไปกำหนด เกณฑ์การคิดคะแนนนะครับ เกณฑ์การคิดคะแนนเนี่ยก็คือกำหนดการคิดคะแนน ครับ สำหรับวิทยาลัยชุมชนสมุทรสาครเราก็ใช้แบบ fix rate อย่างเดียวนะครับ ก็ตั้งแต่0นะครับเขาใช้คำว่าตั้งแต่ นั้น0ขึ้นไปได้ F 50 ขึ้นไปได้ D dog 55 อันนี้ทุกคนเหมือนกันนะครับ 60 65 70 75 80 นะครับ ทุกคนเหมือนกันใช้ fix rate นะครับ กดบันทึก ครับ เมื่อบันทึกแล้วเนี่ยนะครับ คะแนนทุกคนก็จะเป็น F ไปก่อนนะครับ คะแนนนี้จะเป็น F ไปก่อน แล้วก็ใส่คะแนนนะครับ โดยการ กดที่ดินสอเนี่ยนะครับ เอาช่อง ที่ เป็นคะแนนที่เรารวมมาแล้วนะครับ ใส่เป็น 8989 นะครับ ช่องที่ 2 คะแนนทดสอบก็ 65555 นะครับ นี่ผม ลองใส่ไปแล้วนะครับ ใส่แล้วก็บันทึก นะครับ กดแล้วก็บันทึกช่องที่ 3 นะครับ อันนี้เป็นคะแนน ชิ้นงาน คะแนนชิ้นงานเนี่ยคะแนนดิบ ผมก็เกิดจาก การ สอบ พิมพ์ดีดนะครับ ให้ฝึกพิมพ์ดีด ให้แข่งเข้าร่วมการแข่งขันทักษะ แล้วก็เป็นคะแนนส่วนบุคคล เป็นคะแนนรายงานส่วนบุคคลนะครับทำโครงงาน ผมก็รวมเป็น ชิ้นงานเลยนะครับ เอา 3 ช่องนี้มารวมเป็น 45 คะแนน นะครับ ก็ ใส่ตรงนี้นะครับ พอรวมแล้วเนี่ยผมก็จะได้ 35 39 36 40นะครับ 5 39 36นะครับ 40นะครับ บันทึก นะครับ ส่วนช่องสุดท้ายเนี่ยก็เป็นคะแนนสอบ ปฏิบัติรวมกับทฤษฎีของผมนะครับ 25 24 25 24นะครับ ตรงนี้นะครับเกรดก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ครับก็จะได้คะแนนแล้วก็เช็คช่องสุดท้ายว่าตรงกับที่เราคำนวณมือไหมนะครับ ตรงนะครับเกรดก็คือได้ตามนี้ และที่สำคัญนะครับอาจารย์ต้องกดนี่นะครับคำว่าบันทึกเกรดนะครับบันทึกเกรด มันก็จะถามว่าใช้เกรดที่ได้จากระบบหรือไม่นะครับตกลงนะครับ กรณีนะครับกรณี อาจารย์บันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับคราวนี้ก็สั่งพิมพ์ นะครับ ไปที่เครื่องพิมพ์นะครับเพราะว่า อาจารย์ต้องส่ง paper ให้กับทางวิทยาลัยด้วย นะครับพอ กดเครื่องพิมพ์ก็จะเป็นหน้านี้นะครับให้อาจารย์ดาวน์โหลดเข้ามาเลย แล้วก็สั่งพิมพ์ทางเครื่องพิมพ์นะครับเพราะว่า ข้อกำหนด ของ งานวัดผลนะครับบอกว่า อาจารย์จะต้อง ส่ง นะครับอาจารย์จะต้องส่ง กระดาษนะครับ ให้กับทางวิทยาลัยนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ผู้สอนจะต้องบันทึกผลในระบบนะครับและส่งเป็นเอกสารนะครับและโดยผู้สอนนั้นจะต้องลงชื่อด้วยตนเองนะครับไม่ใช้ลายเซ็นสแกนนะครับเพราะนั้นอาจารย์โหลดกระดาษนี้ออกมานะครับ ก็ปริ้นนะครับ แล้วก็ นะครับปริ้นออกมาเป็นกระดาษแล้วก็เซ็นชื่อในช่อง ลงชื่อผู้สอนแล้วก็ส่งมาที่วิทยาลัยชุมชนสมุทรสาครได้เลยนะครับส่วนในระบบทำแล้วก็จะได้อันนี้โดยอัตโนมัติเลยนะครับแนวนอน ครับก็ เป็นอันว่า จบนะครับเรื่องของการ บันทึก เกรดแล้วก็ส่งเกรดนะครับ ก็ หวังว่าอาจารย์นะครับจะสามารถดำเนินการในส่วนนี้ได้อย่างถูกต้องถ้ามีข้อสงสัยก็สอบถามมาที่งานวัดผลของวิทยาลัยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ